บ้านหรู 1 ไร่แอฟ ทักษอรหลุดปากอยากได้สามีรวย หลังสงกรานต์ เตชะณรงค์อดีตสามีแอฟ ทักษอรยอมรับคบกันกำลังศึกษากันอยู่จริงๆกับนางเอกดังแมท ภีรนีย์งานนี้ทำเอาไอจีส่วนตัวของสาวแมทแทบแตกเจอคอมเมนต์คนเข้ามาด่าแบบถล่มทลายส่วนหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นไฮโซหนุ่มแห่งอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่มีทั้งโรงแรมรีสอร์ทสวนสัตว์เปิดสนามกอล์ฟคอนโดมิเนียมและหมู่บ้านมูลค่ามหาศาลหลายพันล้านแต่วันนี้ที่เราจะนำเสนอคือบ้านของอดีตภรรยาอย่างที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นักซึ่งวันนี้เราเลยจะขอพาไปเยี่ยมบ้านของคุณแอฟที่บ้านสุดหรูในย่านวิภาวดีรังสิตบนเนื้อที่ประมาณ1ไร่เฉพาะราคาที่ดินก็ไม่ต่ำกว่า18ล้านบาทแล้วรวมมูลค่าบ้านหลังนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า30ล้านอย่างแน่นอนต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่สายสตรองอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญได้ออกมาประกาศอย่าขาดกับอดีตคนรักอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นก็ดูเหมือนว่าสาวแอฟนั้นจะสวยวันสวยคืนเพราะไม่ว่าจะแต่งตัวหรือทำผมอย่างไรก็ดูเป๊ะปังไปทุกชุดเห็นแบบนี้แล้วคงต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่โชคดีในเรื่องของความรักแต่เรื่องของการงานนั้นปังสุดๆซึ่งในขณะนี้สาวแอฟนั้นมีงานมากมายเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบพิธีกรหรือแม้กระทั่งมีคนมาทาบทามให้กลับมาเล่นละครอีกครั้งซึ่งทางด้านสาวแอฟก็ยินดีที่กลับมาแต่ต้องอะไรหลายๆอย่างงานนี้อีกไม่นานอาจได้เห็นสาวแอฟลงจออีกครั้งสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทำให้โซเชียลเป็นที่ฮือฮากันอย่างมากโดยการอวดลูกชายตัวล่าสุดคือรถสปอร์ตหรูคันงามราคา23ล้านบาทซึ่งเธอได้บอกว่าเป็นคนชอบรถสปอร์ตมากและเริ่มขับรถตั้งแต่อายุ18ปีโดยมีคุณพ่อเป็นคนสอนให้และตั้งแต่นั้นมาสาวแอฟก็เริ่มสะสมรถสปอร์ตหรูไปด้วยและล่าสุดแม้หลายคนจะมองภาพวาดไว้ในจินตนาการว่าสาวแอฟนั้นเปรียบเสมือนเจ้าหญิงในชีวิตจริงเพราะเธอนั้นทั้งสวยและสง่ามากๆหากจะมีรักใหม่ผู้ชายคนนั้นจะต้องดีและดูแลเธอได้ดีมากๆแต่หารู้ไหมเมื่อเจ้าตัวได้ทำคลิปเรียกเสียงฮาออกมาแบบที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะหลุดออกมาจากปากของสาวแอฟเรียกว่าทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวกันสนั่นบอกเลยว่าโมเมนต์นี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยนักอย่างแน่นอนล่าสุดนางเอกสุดฮอตคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟ ทักษอรก็ได้โพสต์คลิปตัวเองแต่ดันมีเสียงประกอบคลิปเรียกว่าประโยคคำพูดเสียงประกอบแซ่บมากๆโดยคลิปที่แอฟ ทักษอรได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแอฟ_ทักษอรที่เป็นคลิปตัวเองแต่เสียงประกอบในคลิปพูดว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิตค่ะไม่อยากทำงานแค่อยากสวยมีสามีรวยแล้วจบนั่งเฉยๆทำงานทำไมอยากนั่งเฉยๆซึ่งสาวแอฟ ทักษอรก็ได้เขียนแคปชั่นว่าตามนั้นค่ะเรียกว่าทำเอาฮากันทั้งโซเชียลถือเป็นอีกหนึ่งมุมน่ารักน่ารักของสาวคนนี้จริงๆค่ะ